ไหนๆก็เจอทั้งสองท่านแล้วเป็น miracle case ที่น่ารักถูกคัดเลือกมาจากพี่นาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่หมอ
ค่ะพี่น้องค่ะอิงมัทนาค่ะ
ท่านที่สองครับ
ชื่อเล่นชื่อมายุราค่ะ
โอ้ยดารา
ชื่อจริงชื่อมีนาสันบวชบูค่ะ
โอ้เห็นไหม
ผมเพิ่งเห็นมาเนี่ยผมเห็นแล้วว่าทั้งสองท่านเนี่ยดู
ชื่อเพราะ
ดู
สุขภาพดีวันนี้นะป่วยเป็นอะไรอะ
มีความสุข
ไม่เครียดแต่ป่วย
ไม่เครียดแต่ป่วย
ใช่ค่ะไม่ได้
เป็นคนอารมณ์ดีอะด้วยหลักการแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ป่วยปวดหัวเข่า
ป่วย เอาละ
ปวดศีรษะ
ศีรษะ
แล้วก็ชา
โอ
ชาที่ตามมือ้
ชาปลายมือปลาย
ชาเนี่ย
อาการ
เท้า
ไปค่ะ
นี้นะอาการปวดข้อเข่าเนี่ยถ้าเกิดลงกระเห็นแสดงว่าก่อนหน้านั้นค่อนข้างจะสมบูรณ์ท้วมไหม
อ้วน
อ้วนเลยนะ
อ้วนใช
ค่ะ
่
นะพออ้วนขึ้นรับน้ำหนักมากขึ้น
นับไม่ไหวใช
ค่ะ
ข้อ่เข่าเท่าเดิมก็จะมีการปวดถ้าเกิดหนักขึ้นกว่านั้นคือเสื่อมได้
ค่ะ
เสื่อมถูกต้องค่ะ
อันนี้มาจากผลจากอาการอ้วนครับปวดข้อเข่า
ค่ะ
2คือปวดหัวไมเกรน 3
ใช่ ชาตามมือค่ะ
เอาละถึงตอนนี้อาการฟ้องแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อาการชาเนี่ยมันจะมาจากการลักษณะของการอุดตันสูงแล้วเริ่มจากอาการหยิบจับชาปลายประสาทอักเสบ
ค่ะ
นะครับปลายประสาทอักเสบรู้สึกว่าบีบคำเนี่ยรู้สึกว่าชาแล้วเห็นอาการแล้วไปหาหมอไหมครับ
ใช่
ไปหาหมอแต่หมอนวดค่ะ
อ๋
ไปหาหมอนวดแต่ไม่
นวดเดือนละ
อ
อยากทานยา
2 ครั้งค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงต่อมาตรวจวิเคราะห์หรือยังไงครับถึงได้เจอกับพี่นา
ไปวิเคราะห์หลอดเลือด
จริงเหรอ
ใช่ เขาก็เลยบอกมีไขมันเลยเนี้ยก็เลยแนะนำให้ทานโซจัง
อืม
ไฟโต
อืม
แล้วก็เน็กเดย์3 ตัวเลยใช่ค่ะ
เซต 3ตัวนี้เลย ดูแลเรื่องของหลอดเลือดโซจัง
ถูกต้องค่ะ
นะครับระบบขับถ่าย next day
ค่ะ
และก็เรื่องของตัวเซลล์ให้ฟื้นเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวไฟตัว SC
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
3ตัวทานแล้วเป็นไง
ทาน รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่อาทิตย์แรกมันยังดีขึ้นว่าปวดหัวหายแต่กว่าจะหายนั้นมันปวดจี๊ดขึ้นมาแค่คืนเดียวพอหลังจากนั้นก็หายเลย
ตอนมันจะระเบิดนั่น่
ใช
ใช่
นะคือฟังก่อนนะทานก่อนจะปวดจี๊ดทานกี่กล่อง
กล่องเดียว
กล่องแรกกินต่อเนื่องแล้วพอมันจะปลดล็อกคือมันจี๊ดขึ้นมา
ถูกต้องค่ะแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีเลย
อ๋
หายไปเลยหายแค่
อื
อ
ม
คืนเดียวที่ปวดนั้นแล้วพอวันรุ่งขึ้นหลังจากนั้นไม่มีอาการเลย
เพราะว่าอะไรครับหลายคนบอกว่าทานแล้วเปิดปวดเกิดปวดแล้วหยุด
หยุดกลัวกลัวพี่หมอถูกต้องค่ะใช
อ๋อ นี่พี่น้องทานต่อ
ใช
อ๋
่
่
อนี่ผมว่าหลายคนที่เจอข้อนี้ระหว่างที่มันกำลังปรับสมดุล
กำลังปรับใช่ค่ะ
กำลังล้างพิษเนี่ย
ถูกต้องและ
คือปวดมากปิดแล้วหยุดละแต่นี่เขาสู้ต่อ
หยุดกลัวไง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อทานต่อจากนั้นไม่เจออีกเลย
ใช่ค่ะ
เอาละเรื่องปวดหัวหายละมาดูที่การที่พูดเมื่อครู่นี้คือข้อเข่า
ข้อเข่าอ่า
เป็นไงบ้างครับ
เขาก็หาย
ฮะ
จริงมันก็เหมือนกับพร้อมๆกันนั่นแหละ ใช่ค่ะเพราะเราทานพร้อมกัน ใช่
โซจังเนี่ยนะมันจะทำให้ระบบการไหลเวียนดีขึ้น
ดีขึ้นใช
เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยดีขึ้น
่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันติด
ค่ะ
เป็นพังผืดเกาะอยู่เป็น connective tissue กล้ามเนื้อเกี่ยวพันแน่นหนามากเลือดผ่านไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
พอมันมีการผ่อนคลายมากปกติต้องมาผ่อนคลายในการนวด
ใช่ค่ะ
เอาละตอนนี้ไม่ต้องนวดละมันเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นก็โล่งขึ้นสบายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับข้อเข่า นะตรงอักเสบมันเลือดไหลผ่านไม่ได้บังเอิญมันดีขึ้นมันก็ทำให้โล่งขึ้นสองอาการที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ โล่งขึ้น
ขอแทรกหน่อยได้ไหมคะพอดี
ค่ะ
ครับ
มีคนที่เขากินแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ชิดพี่น้องมาก อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การกินผลิตภัณฑ์ด้วย
อ๋อ
เอาเหรอ
คนใกล้หมอน
ก็คือคุณสามีค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะได้ค่ะได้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 
ยืนยันจากสามี อาการปวดเขาบอกว่าปวดข้อเข่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เกี่ยวพันไปถึงการปวดหัวสองอย่างนี้พี่น้องบอกดีขึ้น
อ่า
บางยืนยันที่ว่ามันดียังไง
คือคือ คือผมยืนยันได้เลยนะเมื่อก่อนพอนั่นปั๊บก็จะให้บีบให้นวด
ต้องนวด
อ๋อเดือดร้อนเราเนี่ยพอทานโซจังปั๊บมันไม่มีอาการแล้วคนนวดก็สบายใจและรู้สึกได้ว่าสวยผิดหูผิดตา
อ๋อ ใช่ ค่ะ ใช่ อ่า
อันนี้พอดีขึ้นกับตัวเองบอกเพื่อนอย่างไรบ้างครับ
แนะนำคุณมีนาอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ
ถ่ายไม่ค่อยดีค่ะ
ถ่ายไม่ค่อยดี
ถ่ายไม่ค่อยดีแล้ว
ถ่ายไม่ค่อยดีขออนุญาตถามเป็นเวลาว่ากี่วันถ่าย
ถ่ายทุกวันแต่รู้สึกว่าถ่ายไม่หมดอะไรแบบนี้
ไม่หมด
โอเค
ค่ะ
นี่ข้อนี้นะท่านผู้ชมฟังไว้นะครับเรารู้ว่าอาการท้องผูกมันมีหลายระยะ
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะครับท้องผูกเนี่ยคือถ่ายทุกวันแต่ถ่ายไม่สุด เหมือนอุจจาระตกค้างพออึไม่ออกมันก็ดูดน้ำจาก
ค่ะ
ดูอ่า
อึเนี่ยกลับไปเลี้ยงสมองใหม่โอ้โหพี่บิดานึกออกไหมครับเบลอทั้งวันเลยอะครับ
อื ม อืม
เป็นแบบนี้บ่อยๆมันก็จะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ
หนักขึ้นใช่ค่ะ
นะแท้จริงแล้วคือมันมีปัญหาจากไหนครับจากอุจจาระตกค้างที่ค้างอยู่
อ่าใช่ค่ะลำไส้ของเรา
แล้วก็ลองทาน
จริงๆอ่ะเขาจะเป็นคนที่ลองมาหลายอย่างแล้วก็บอกว่าหนูนาพี่ก็ลองมาเยอะแล้วอ่ะคือจนเราคุยยังไงเขาก็ไม่สนไม่เป็นไรค่ะพี่วันนี้คือเนี่ยมันเป็นปัญหาของพี่เนาะไม่เป็นไรไม่เชื่อนาไม่เป็นไรแต่นาฝากไว้คิดพร้อมกับ Next Day 2 เม็ดค่ะพี่ก่อนกลับก่อนจากกัน
พูดสั้นๆแค่นี้
ค่ะ
ค่ะ
พี่มีนาได้ลองสารพัดแล้ว
ค่ะ
ถึงตอนนี้พอลอง2เม็ดที่พี่นาแนะนำให้พี่มีนาผลลัพธ์เป็นยังไงอะ
ผลลัพธ์ดีขึ้นค่ะ
อย่าบอกว่า2เม็ดนั่นแหละ
สองเม็ดนั้นไม่สองเม็ดนั้นดีค่ะ
จริงเหรอ
เรียกเลยค่ะวันที่หลัง
ดีเลย เลยเรียกเลยค่ะบอกไม่เอามาก่อนแต่ไม่มีเงินนะเอามาก่อน
ฮะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่มีปัญหาแบบพี่มีนานี้ได้ลอง2เม็ดนี่ก็ว้าวสิ
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องค่ะพี่หมอเพราะว่า
โอ้
Next Day ของเราเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานค่ะพร้อมกับลดน้ำหนักไปในตัวอันนี้คือสิ่งที่เรามีไม่เหมือนใครค่ะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
โอ้โห แล้วถึงตอนนี้รู้สึกเลยว่ามันได้ผลนี่
ได้ผลท้องนิ่มแล้ว
เสร็จปั๊บพอทานไปพออึออกปั๊บปรากฏว่าโล่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ท้องนี่นิ่ม
ค่ะ
เอาละถึงเห็นภาพตรงนี้นะแล้วข้อดีของตัวนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ดีท็อกซ์ธรรมดาพี่นา
ดีท็อกใช่ค่ะ
มันได้ปรับสมดุลร่างกายของลำไส้เพราะว่ามันมีพรีไบโอติก
ถูกต้องค่ะให้ลำไส้ ใช
โอ้
่
เนี่ยเหมือนเราเติมพรีไบโอติกเข้าไปในลำไส้เราเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยย่อยกาก
ย่อยได้ใช่
ค่ะ
ค่อยๆออกมาหมดเลยขับ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แก๊สโล่งเลย
ค่ะค่ะ ทานอะไรที่ว่าไม่สกัดก็สกัดออกมาหมดเลยค่ะ
มัน อ
ฮ่
ื
ค่ะ
า
มสินค้าของเราดีจริงๆ และวันที่เขาเรียกพี่นามาอีกวันหนึ่ง
ครับ
แน่นอนค่ะพี่ไม่ได้แนะนำ Next Day ตัวเดียวอยู่แล้วค่ะเพราะอธิบายเพิ่มค่ะพี่หมอ
เอาละ
เนี่ยไขมันคนเรามันก็อยู่ที่เส้นเลือดด้วยไม่ได้อยู่ที่ลำไส้อย่างเดียว
ครับ
แล้วเนี่ยพี่มีนาก็ตัดสินใจในการเชื่อพี่เพราะว่าหนึ่งระบบลำไส้ดีเพราะฉะนั้น
ครับ
ชิ้นต่อไปที่พี่นาแนะนำต้องดีแน่นอน ก็เชื่อฟังพี่นา
ภาคใต้วันนี้ต้องขอลาไปก่อน
ภาคใต้ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าดีๆแบบนี้ที่ Miracle on Tour นะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับ
นี่คือ ตัวเธอค่ะ ลาก่อนค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัส
ับ
ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย